พุทโธ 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 โดยสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก พุทโธช่วยทุกสรรพชีวิตได้จริง การอัญเชิญพระพุทโธไว้ในหัวใจสม่ำเสมอ เป็นมหามงคลวิธีที่ทำได้ไม่ลำบากยากเย็น และมีผลประเสริฐเลิศล้ำแน่นอนที่สุด เปรียบการท่องพระพุทโธเหมือนการร้องให้มีผู้ช่วย ขณะต้องเผชิญกับอันตรายที่ยิ่งใหญ่ก็ไม่ได้ผิด ความจริงก็เป็นเช่นนั้น เสียงพระพุทโธ พระพุทโธที่กึกก้องอยู่ในหัวใจจริง ไม่แตกต่างกับเสียงร้องช่วยด้วยช่วยด้วย ของผู้ที่กำลังหวาดกลัว ภัยร้ายที่กำลังต้องเผชิญอยู่ ผู้ที่ได้ยินเสียงร้องนั้นต้องเข้ามาช่วยสุดความสามารถ เพื่อให้พ้นจากอันตราย อันพระผู้ที่จะได้ยินเสียงพุทโธ พุทโธ ของพวกเราผู้กลัวอันตรายยิ่งใหญ่แห่งกรรม คือสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธะ ใจที่หวังพึ่งพระมหากรุณาให้พ้นมือแห่งกรรมร้าย ด้วยเสียงของใจที่กึกก้องร่ำร้อง เป็นคำพุทโธ พุทโธ เปรียบไม่ผิดกับเสียงร้องช่วยด้วยช่วยด้วยนั่นเอง พระมหากรุณาของสมเด็จพระบรมศาสดา มีหรือจะไม่เกิดเป็นผลแก่ผู้ที่กำลังหวาดกลัว อันตรายยิ่งใหญ่ หาใดเปรียบไม่ได้ อันเป็นอันตรายที่เกิดจากกรรม กรรมที่น่ากลัวที่สุดสำหรับทุกชีวิต ไม่มีอะไรน่ากลัวเสมอด้วยกรรม เมื่อเสียงขอรับพระเมตตาช่วยให้พ้นภัยกรรมดังกึกก้องเมื่อไหร่ ก็เมื่อนั้นจะทรงบรรเทาไฟร้ายแห่งกรรมโปรดประทาน เป็นการทรงแผ่พระพุทธเมตตาที่มีความเย็นยิ่งเย็นใด ยังให้จิตใจที่กำลังร้อนเล่าสงบลงได้แน่นอน อานิสงส์ของพุทโธ โดยสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช การท่องพุทโธ พุทโธ ก็จำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องไม่สักแต่ว่าท่องพุทโธ พุทโธแล้ว ก็หวังว่าจะพ้นมือกรรมได้ ใจมีพระพุทโธกึกก้องอยู่ ก็เหมือนกับส่งเสียงร้อง ขอความช่วยเหลือพระพุทธเมตตาอยู่ ที่จะให้ได้รับความปลอดภัยอย่างเต็มที่ได้ ตัวเองต้องหนีให้ไกลมือไกลไม้ผู้ร้ายด้วย ก่อนที่จะมีผู้เข้ามาช่วยให้ปลอดภัยได้จริง พระพุทโธก็เช่นเดียวกันกับเสียงร้องขอความช่วยเหลือ เมื่อเผชิญกับอันตรายเฉพาะหน้า จะท่องแต่พุทโธ พุทโธ โดยไม่ช่วยตัวเองให้เต็มสติปัญญาความสามารถ ด้วยอุบายวิธีที่จะช่วยประคับประคองกำลังใจ ที่จะรักษาพระพุทโธไว้ให้ได้ยั่งยืนไม่บางเบาไปพร้อมกับความอ่อนแอของพลังจิตมีพระพุทโธกึกก้องอยู่ในใจนั้นถูกต้องที่สุดเป็นความมีปัญญาที่สุดที่พึ่งพระพุทธเมตตาพาให้พ้นมือร้ายแห่งกรรมแต่ต้องเพิ่มความเข้มแข็งให้จิตใจให้เต็มที่ด้วยต้องไม่ปล่อยให้จิตใจอ่อนแอล่วงหลุดไปในที่สกปรกโสโครกของการขาดศีลขาดธรรมจนเสียงพระพุทโธพุทโธไม่สามารถปรากฏกึกก้องขึ้นในจิตใจ เมื่อจำเป็นอย่างที่สุดแล้วสำหรับทุกชีวิตทุกชีวิตจริงๆมิได้มียกเว้นที่แม้ปรารถนาจะหนีให้พ้นความมืดมิดที่กำลังจะครองโลกที่มือแรงร้ายของกรรมกำลังแน่นขนับไปทุกทีก็ต้องพึ่งพระพุทโธนั้นก็ถูกแล้วแต่การจะส่งเสียงร้องเช่นเสียงช่วยด้วยช่วยด้วยไม่ปลอดภัยนักถ้าปล่อยให้กิเลสโสโครกทับถมใจจนอ่อนปวกเปียกไม่มีแรงย่อมยากที่จะสามารถมีพลังเสียงขอความช่วยเหลือหรือขอพระพุทธเมตตาก็ตามให้ได้ยินถึงผู้ที่อยู่ห่างไกลจากบริเวณสกปรกโสโครกอย่างไกลลิบลับได้เสียงเรียกร้องทั้งช่วยด้วยช่วยด้วยหรือพุทโธพุทโธก็จะเพียงข่มขวัญผู้ร้ายให้หวาดกลัวบ้างเท่านั้นจะไม่ถึงกับฟาดฟันให้ผู้ร้ายทิ้งอาวุธแล้วหนีเตลิดเปิดเปิงไป การภาวนาพระพุทโธ ที่จะเปลี่ยนจากการภาวนาพุทโธที่เคยทำมานั้นครูอาจารย์นักปฏิบัติสำคัญสำคัญทั้งหลายท่านก็สอนตรงกันดังเช่นท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตมหาเถระท่านยังใช้คำอุบายสอนชาวป่าชาวเขาให้รู้จักภาวนาคำว่าพุทโธโดยให้เขาช่วยหาพุทโธของท่านที่ท่านบอกว่าท่านทำหายให้เขาช่วยหาและผลก็เกิดขึ้นแก่ชาวป่าชาวเขาผู้นั้นแสงสว่างเกิดขึ้นธรรมะเกิดขึ้นเขาได้เบิกบานเป็นสุขเพราะหาพุทโธพบภาวนาพุทโธในการปฏิบัติอาจเปรียบได้กับกำลังเดินอยู่บนทางสายพุทโธทางสายนี้มีจุดหมายสำคัญมากมายหลายจุดเป็นธรรมะก็เช่นเห็นเกิดดับเห็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเป็นต้นถ้าเดินอยู่บนทางสายพระพุทโธ คือภาวนาพุทโธไว้ให้ทุกเวลาไม่ต้องเจาะจงเฉพาะนั่งสมาธิปฏิบัติเท่านั้นแต่ให้ถือเป็นกิจวัตรคือหน้าที่ที่ต้องทำเป็นประจำทุกเวลาที่ยังมีลมหายใจเข้าออกอยู่จะยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำหรือทำงานด้วยกายมิใช่ด้วยใจใจว่างจากงานอยู่ภาวนาว่าพุทโธไว้อย่าทิ้งไปใช้สติใช้ปัญญาพิจารณาสิ่งใดอื่น เปรียบการภาวนาพระพุทโธ ก็เพื่อเข้าใจความจริงอย่างชัดแจ้งว่า ถ้าเดินอยู่บนทางสายพระพุทโธไม่หยุดแวะเวียนไปคิดนั่นคาดนี่ ก็จะถึงจุดหมายอันควรถึงอันปรารถนาถึงแน่นอน ทางสายพระพุทโธ
ทางสายพระพุทโธ
จะนำไปถึงหลายต่อหลายจุด
จะนำไปถึงหลายต่อหลายจุด
ดังกล่าวมาแล้ว
ดังกล่าวมาแล้ว